สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน พบกันอีกแล้วกับรายการ สิ้นคิดแต่ไม่สิ้นธรรม วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ฟังดูเหมือนไกลตัว แต่จริงๆ แล้วใกล้ตัวเราทุกคนมากๆครับ นั่นก็คือ การเตรียมสภาวะจิตก่อนตาย ฟังดูแล้ว หลายคนอาจจะบอกว่า โห เรื่องใหญ่จัง แต่จริงๆ แล้ว ครูบาทุยท่านก็มีแนวทางที่เข้าใจง่าย ๆ มาให้เราได้คิดตามกันครับ
ใช่เลยค่ะคุณผู้ฟัง บางคนอาจจะรู้สึกว่า โอ๊ย ยังไม่อยากคิดเรื่องนี้เลย แต่ในความเป็นจริงแล้ว การเตรียมตัวเรื่องนี้ก็เหมือนกับการเตรียมพร้อมรับมือกับทุกสิ่งในชีวิตนั่นแหละค่ะ เรามาลองฟังมุมมองของครูบาทุยกันดูดีกว่าค่ะ ว่าท่านแนะนำยังไงบ้าง
ครูบาทุยท่านเน้นย้ำเลยนะครับว่า สตินี่แหละ คือหัวใจสำคัญของการเตรียมตัวก่อนตาย ท่านเปรียบเทียบไว้เหมือนกับนักมวยที่จะขึ้นชิงแชมป์เลยนะครับ คือมันต้องซ้อม ซ้อม ซ้อมให้สติมันมีกำลัง ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ จะไปคิดเอาตอนใกล้ตายได้
เห็นภาพชัดเจนเลยค่ะคุณผู้ฟัง มันไม่ใช่เรื่องของการคิดเอาได้เลย แต่ต้องผ่านการฝึกฝน และครูบาทุยท่านก็บอกว่าการฝึกสติเนี่ยมีหลายวิธีเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ท่านเริ่มต้นจากการฝึกสติแบบหยาบๆเลยคือการให้ทานครับ การเสียสละ การจาคะ การบริจาคเนี่ยทำให้ใจเราระลึกถึงความดีได้ อย่างน้อยๆ ถ้าเราทำความดี และระลึกถึงความดีได้ จิตสุดท้ายของเราก็จะไปสู่สุคติ
อันนี้เหมือนกับวัวปากคอกเลยนะคะคุณผู้ฟัง คือจิตเรายึดอันไหนก็จะไปเกิดภพภูมินั้น ถ้าเรายึดความดี เราก็จะไปเกิดในสุคติ แต่ถ้าจิตเรายึดสิ่งที่เป็นบาปอกุศล จิตก็ไปตกนรก ไปเกิดในอบายภูมิทั้งสี่น่ากลัวมากเลยค่ะ
นั่นแหละครับ และที่สำคัญกว่านั้นคือ ถ้าจิตเราไม่มีที่ยึดที่เหนี่ยว ไม่มีที่คล้องเลย มันก็จะไม่มีแดนเกิด นี่แหละคือเป้าหมายสูงสุดของการฝึกสติครับ
แล้วการฝึกสติในขั้นถัดมาล่ะคะ
ครูบาทุยท่านบอกว่า การฝึกสติในคือศีลครับ เป็นการฝึกสติแบบหยาบๆอีกแบบหนึ่งคือศีลด้วยกาย ศีลด้วยวาจา การสำรวมระวังกายและคำพูดของเรานี่แหละครับ
อันนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะคะ การรักษาศีลพื้นฐานง่ายๆ ที่ทุกคนทำได้
ใช่ครับ และที่สุดยอดของการฝึกสติก็คือการภาวนาครับ คือการเจริญสติขั้นสุดยอด เป็นการฝึกสติให้มีกำลังอย่างแท้จริง ท่านสรุปว่าการฝึกสติให้มีกำลังนั้นมีทานศีลภาวนาครับ
ทานศีลภาวนา นี่คือแก่นสำคัญเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ แต่ที่สำคัญที่สุดท่านเน้นย้ำไว้ท้ายสุดเลยคือ การระวังความคิดครับ ไม่ให้ความคิดมันเกิดขึ้น หรือเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว เราก็ต้องแยกตัวเองออกมาจากความคิดให้ได้ นี่แหละครับคือการเตรียมตัวก่อนตายที่แท้จริง
ฟังแล้วรู้สึกเลยนะคะว่า การเตรียมตัวก่อนตาย ไม่ใช่เรื่องของการรอให้ถึงวันนั้นแล้วค่อยทำแต่เป็นเรื่องของการฝึกฝนสติ ในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการให้ทาน การรักษาศีล หรือการภาวนา ล้วนแล้วแต่เป็นการสร้างกำลังให้สติของเราแข็งแรง เพื่อที่จิตสุดท้ายของเราจะได้มีที่ไปที่ดีค่ะ
ถูกต้องครับ การที่เราฝึกฝนสติอยู่เสมอ ไม่ใช่แค่เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับวาระสุดท้ายของชีวิตเท่านั้นนะครับ แต่ยังช่วยให้เราใช้ชีวิตในปัจจุบันได้อย่างมีสติ มีความสุข และเข้าใจโลกได้ยิ่งขึ้นด้วยครับ
วันนี้เราได้ข้อคิดดีๆ จากครูบาทุยเยอะเลยนะคะ คุณผู้ฟัง หวังว่าทุกท่านจะได้นำแนวคิดเรื่องการฝึกสติ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อที่เราจะได้เตรียมพร้อมทั้งกายและใจอยู่เสมอค่ะ
ครับผม วันนี้รายการสิ้นคิดแต่ไม่สิ้นธรรมต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ